สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาส่งเขายาดอน ยาดอนมาอยู่ตรง แต่คืนนี่ มาผัดหัวเพิ่นก็ล็อกกระแจอยู่ ปีนหัวเขาสิได้สิยัง หัวผัดหัวที่บัดนี้สิรอดก็บ่ได้ โอ้ โอ้ลื่น พี่น้อง ไปบังยาดอนอยู่ตรง เพิ่นลงตรงตรงป้า ก็เลยมาส่งเขา เพิ่นออกมาแต่เมื่อคืนนี่ ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่นะ แห้งอดิอโลน้ำท่วมที่มาเด้อปู่กับย่า เบิ่งคลิปอยู่บ่เนาะ ย่า สิเมื่อแล้วนั่นน่ะ เอ้า <laughs> พวกมามาส่งเขา เอ้า <laughs> คือสิเมื่อไว้แท้เอาเขามาส่งอยู่ ไปสามเมื่อ ไหนบ่ยา หายใจ ปาดเฮ็ดก็มี
ในเฮ็ดมาดอก แต่ค่อยเอามาทิ้งไว้
ยังอยู่อยู่ติบ่ยา
ยังเอาลงอยู่
บักเสือใช่ป่ะอย่าพูดเอิ้นหา
แม่นอกแต่งแต่งแต่งของง่ายก็ไม่พังเลยแต่ที่ตายไล่ดอก ตายน้ำกะลาย
หาว่าโอ้ยออกไปถ่ายคลิปยาดอนก่อนว่ะ
<laughs> ข้องบักด่าจะไม่จะไม่แล้วเราจึงว่า
ก็เลยถือข่าวมาให้นำ
จึงว่าหยามอยู่บ้านนี่เด้ตัวอันปลาซิว
ปา
ประกบอยู่พุ่น ปั่นกัน
ของไงน้ำปูดอนบ่
เออ ปั่นกันแล้วแล้ว ไปเมื่อเที่ยงกู
ปาดของ โคตรใหญ่เลย ของพี่น้อง ใหญ่กว่ากระตา มาบ่ทันจวนยาเลย จะเพิ่นยังเอาลงไว้อยู่ ทุกคนยังเอาโต่งลงไว้อยู่บ่ทันได้อัน เอาลงเอาโต่งลงข้างไว้บ่ย่า สิย่อหงบันไดบัดนี้ บ่ย่า สิย่อหงบันไดบัดนี้ ปาดโต
บาทละเช้าสามสิบ
ปานะ
ผสมนะเออ
เออ
ปลาขาวเข็มมาผ่อนแจ้งนี่มีปลาซิวกัน
อืม
จะว่ามาเก็บปลาซิวอยู่
ย่าพูดว่าเขาคือนานมาแท้ ยายเขามายามอยู่บ้านเราอะ
เลิกจะพอได้น้ำยามรอบหนึ่งเลย
อยู่บ้านนะ
เออ
เออ
ผมบ่ได้หลาย มาค้างไว้มันปุ๊บคนเลยพอได้เนาะ มันนอนแล้วก็ค้างไว้แล้วก็ออกง่ายเมื่อว่ามันด่านดิ ออกมาแต่วินั้นน้ำเต็มบ้าง
อืม
อ้าว
จากโมงยาออกมานะ
เก้าโมงสิบโมงไปนอนเลย ลงไปจอบบนตากับแปดโมงนอนอยู่ลง
เออ
แปดโมงหรือเก้าโมง
เราบ่ได้นอนเลย
นอนกับท่านรับเราบนโต๊ะกับพังพังพังมาแห้งมาแห้งมา ออกมาเลย
ประมาณเก้าโมง อ่า โอ้ยของครับผม <laughs>
จักยังยากมือก็ไม่ได้ล้างซ้ำนี่ มือล้างยายให้แม่มือล้างเพื่อนหรอก หมวกก็ลืมแม่ก็ลืม
มาบัดเข่าบ่ได้
ถึงนะ
ปีนเข่า
เวลาแจกกระแจ เวลาตะกี้เอาเชียงรถบักด่าแน่ไปแล้วแม่ไปขายให้มันตัวเองว่ะ อะไรผัดบัวแม่ทำไปทำมา
เพิ่งมาไหน
เข้าก็เอาติ๊บข้าวเปล่าก็ออกมาได้ตะกี้เอาเทมาหนึ่งได้ หอยจะเอาป่าเมื่อก็ไปหนึ่งแล้วก็เดินมุดถึงบ้านตัวเอง
อ่าตัว
เดี๋ยวเมื่อ
ปลาดุก มีแต่ปลาดุกน้อยเนาะเนี่ย
ในมิดแล้วเอาซอย
มีแต่ปลาดุกน้อย
เอาคือพอก้อยขัวมันน้ำบกเลย ก็ออกมาก็จะปล่อยเลย นี่มันจะมาถึงยังเบิดเลย
ไปพี่น้องพอกันอยู่บ้าน
ข้าวสารแม่ก็อยู่ในนี่ ค่ะเขา ที่เขา
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
เมื่อมากูกาเคาะทักกระตูปังปัง
ไปเบิ่ง ยามลียาดอนต่ออยู่บ้าน เดี๋ยว
ได้ก็บ่หลายลุง
พอมินี่จะไปกับปูดอนเอาเว้ย กินยังก่อน
ไปพี่น้อง
ได้ยังมันนำ
สิเมื่อเห็ดกินก็เห็ดกินยัง
ได้ปลาดุกว่างซิกแล้ว
ใช่ นี่ปลาตี
ปลาอย่าอึดเนาะ พี่น้องเอ้ยนำลุงไป
โอ้ติดใหญ่ไปได้เฮีย ยังมีตู้อยู่
พริกไงวะ เบิ่งลุงยามต้อนก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาก็จะ สิไปยามของเฮา แน่ ตะกี้ประพูดว่าให้ลงมายามให้กำลังเมื่อเอากระทังฉันดอก
ว่าหลังนี่บ่จับปลาไว้บ่
เอาลองมึงดู
จับปลาไว้อยู่บ่ โอ้ยบ่คอได้น้อยเท่านิ้วมือนี่ตัวเดียว
เออ
โอ้ย แล้วแล้วบ่มีปลาเลยแหละ
ป่าบุหลายเนาะ
บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง
ไปพี่น้องเอ้ยใส่ตุ้มหรือใส่โต้งลุงให้ไงจ้ะนะ
ใส่ตุ้ม
เออ
ใส่ตัวลังเดียวนั่นละ
โอ
บ่เห็นลังนั่นก็เป็น
้ เบิดชิด
จับตัด
อืม
เจ้าจำมันก็เห็นนะป่ะ
กระทึกแล้วปลาดุกปลาคอเนาะ
ไม่มีเลย
บ่มีบ่
โอ้ยแล้วผมไม่บอกเลย
แต่เก้าใส่สอนเนาะฝนตกเนี่ยนี่ มันกัดย้ำมือเศร้าหนูหัวเครื่องสอนพู้นแหล้ว ปลาเข็งปลา ดุกปลาข้อเนี่ย เอาแต่เก้าวะ แต่เฮายังน้อยซ้ำน้องโตโน่พี่น้องเอ้ย
ปลาลายนี่คน
น้ำบ่ได้ลวดบ่คืนนี่ลง
รวดตัว
โอ้
เงียบ
มันแตกไปทั่วทีเนาะ น้ำลายโพดพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่
มอด ปลาบุสม
หนาตอนนะ
เจ้าโอ้ย บุสม มีบุสมสมอง
เซลๆอยู่แล้วแถวหนามันนี่บ่ อืม
สมองสมอง บ่คือเด้
บ่ชื่นบ่ส้มหนาตอนเลยบ่
บ่คือบ่คือ บ่คือแล้ว บ่คือแล้วปลา
มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาลุ้นน้ำกัน ยามลีอันนี้เพิ่นเอิ้นลี แต่เก้าใส่กระพะกระตัดเนาะลุง
วันนี้เอาผาแยงใช่
เออเอาผ้าแยงใส่ก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ย แห่งสำบายบ่ได้จักตอก
เก้ายามเพิ่งทุก
เออ จักปลาซิวปลากลมแล้วเนาะ อืม เป็นยังไง
น้อยเดียวนึงมันจะปลาเข็งน้อย
เข็งน้อย
บ่สม
อืม
บ่สมบ่สม
ปลาโบราณปีนี้เนาะ
บ่สมเลย
โอ้ ยามตุ่มกองพี่น้องเอ้ย ยามตุ้มกองยามลี
สมเด้อ
อ่ะดำลงลง
เบิดมีเท่านี้ป่า
<laughs> เฮ้ยเออ
<laughs>
นี่
บ่ได้เรื่องเนี่ยปีนี้
อืม ป่าอึดเนาะ
ที่เก้าโอ้ยเครื่องตุ้มเครื่องตุ้ม
อืม
อึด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 ปีนี้
อืม
อึดหลายอึดหลาย
แต่เก่าโอ้ยเครื่องตุ้มพุ่นพี่น้องเอ้ยตุ้มซ้ำนี่นะตุ้มเครื่องตุ้มนี่ก็โอ้ระดับสามสี่โลห้าโลอยู่เด้อนี่ <laughs>
มีเลย บ่มีเลย
เออ
ลุกแล้วปีนี้
อึดเนาะ
อึดหลาย
เดี๋ยวเราก็สิพยายาม
แล้วแล้วแล้ว
โตงเฮาพี่น้องบัดนี้